สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะที่อยากให้ผมเนี่ยนะครับบอกวิธีนะหรือว่าบอกเงื่อนไขนะครับในการรับเจ้า Taiyuelong ฟรีนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าวิธีหรือว่าเงื่อนไขในการได้รับนะครับเจ้า Taiyuelong แบบฟรีๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับหรือว่ามีบัญชี TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับสั้นๆในช่องของผมได้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามกันได้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับเพื่อนๆในการลงคลิปวิดีโอต่อไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับเงื่อนไขหรือว่าวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Taiyuelong นะครับแบบฟรีๆกันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะที่อยากให้ผมเนี่ยนะครับทำคลิปวิดีโอนะครับในการรับเจ้า Taiyuelong ฟรีนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเรามาดูเงื่อนไขนะครับหรือว่าวิธีนะครับในการรับเจ้า Taiyuelong กันแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้า Taiyuelong เนี่ยนะครับเป็น creature นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับในกิจกรรม Lunar New Year นะครับหรือว่ากิจกรรมตรุษจีนนะครับของทางเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับซึ่งทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำการจัดมินิอีเวนต์นะครับหรือว่าเป็นอีเวนต์ย่อยๆนะครับของกิจกรรมตรุษจีนนั่นเองนะครับเนื่องจากเจ้าตัวกิจกรรมตรุษจีนนั้นเนี่ยนะครับมันมีระยะเวลานะครับทับซ้อนกับกิจกรรมวาเลนไทน์นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะทำอีเวนต์วาเลนไทน์เนี่ยนะครับให้เป็นอีเวนต์ใหญ่นั่นเองนะแล้วก็ทำเจ้าอีเวนต์ Lunar New Year หรือว่าอีเวนต์ตรุษจีนเนี่ยนะครับให้เป็นอีเวนต์เล็กๆนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ลืมที่จะใส่เข้ามาภายในเกมนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในอีเวนต์ Lunar New Year หรือว่าอีเวนต์ตรุษจีนของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับเพื่อนๆทางผู้พัฒนาเขาก็ได้ใส่กิจกรรมเล็กๆนะครับเพื่อนๆให้เราผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมาเล่นกันนะแล้วก็สามารถที่จะรับของรางวัลนะครับเป็นเจ้า Taiyuelong นะครับหรือว่าเจ้า creature นะครับที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับคล้ายกับสิงโตโบราณนะครับของจีนนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีชื่อว่าเจ้า Taiyuelong นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับชมนะครับการรีวิวเจ้า Taiyuelong เนี่ยก็สามารถที่จะย้อนนะครับเพื่อนๆไปรับชมเจ้า Taiyuelong กันได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีรายละเอียดนะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆเนี่ยนะครับของเจ้า Taiyuelong เนี่ยบอกเอาไว้แบบครบถ้วนเลยนั่นเองนะครับนอกเรื่องกันมามากแล้วนะครับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูนะวิธีหรือว่าเงื่อนไขในการได้รับนะครับเพื่อนๆเจ้า Taiyuelong กันนั่นเองนะครับซึ่งนะครับวิธีการที่เราจะได้รับเจ้า Taiyuelong กันได้เนี่ยนะครับเราต้องทำอีเวนต์นะครับหรือว่าทำกิจกรรมนะครับเพื่อนๆของ Lunar New Year Event นะครับหรือว่ากิจกรรมตรุษจีนนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเข้าไปที่หน้า ตัวกิจกรรมเนี่ยนะครับเราสามารถกดที่อีเวนต์ทางด้านขวาล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นรูปดอกกุหลาบตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ที่เดียวกับอีเวนต์วาเลนไทน์เลยนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับให้เรากดไปที่ time ตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะแปลว่าเวลานั่นเองนะครับก็ให้เรากดเข้าไปก็จะมีหน้าของเจ้า Taiyuelong นะครับขึ้นมาเพียงตัวเดียวเท่านั้นเลยนั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยคลิกเข้าไปหรือว่ากดเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับก็จะมี mission นะครับหรือว่าเงื่อนไขนะครับในการได้รับเจ้า Taiyuelong อยู่นั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขนะครับหรือว่า mission นะครับในการได้รับเจ้า Taiyuelong นี้เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด7 mission ด้วยกันนะครับที่เราต้องทำเพื่อรับเจ้า Taiyuelong ฟรีกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันที่เงื่อนไขแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับโดยเงื่อนไขแรกเนี่ยนะครับเพื่อนๆให้เราเนี่ยนะครับ have 25% นะครับ of all species owned นั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับต้องมีนะครับ creature ที่เป็นแบบ species เนี่ยนะครับทั้งหมดภายในเกมเนี่ยนะครับรวมกันแล้วได้ 25% นั่นเองนะยกตัวอย่างเช่นในเกมเนี่ยนะครับมี creature ทั้งหมด 100 ตัวนะเราต้องมี 25 ตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าทางเกมเนี่ยมี creature ทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองนะครับแต่ที่แน่ๆเลยก็คือเราเนี่ยต้องมี creature ทั้งหมด 25% นะครับที่ไม่ซ้ำกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำเงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขแรกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเงื่อนไขนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างยากนะแล้วก็เป็นเงื่อนไขที่ผมแนะนำให้ทำก่อนเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขที่จะเชื่อมโยงนะครับกับเงื่อนไขหรือว่าภารกิจอื่นๆนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสะสมเจ้าตัวสปีชีส์นะครับของ creature ภายในเกมเนี่ยให้ครบ 25% ซะก่อนนั่นเองนะครับก็ไม่แน่ใจนะว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็แนะนำให้สะสมไปเรื่อยๆจนครบ 25% แล้วกันนะครับซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยมี creature ทั้งหมด 25% ของทั้งหมดภายในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเสร็จสิ้นเงื่อนไขแรกโดยอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับเงื่อนไขที่2นะครับให้เราเนี่ยทำการ log in for at least นะครับ7 unique days นั่นเองนะครับคือให้เราเนี่ยทำการ log in นะครับให้ครบทั้งหมด 7 วันนั่นเองนะครับแล้วก็เงื่อนไขนี้ก็จะเสร็จสิ้นไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เงื่อนไขที่3นะครับเป็น spin the session นะครับ or boosted gacha a total of 5 times นั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยทำการสุ่มตู้กาชานะครับที่มีชื่อตู้ว่า session gacha แล้วก็ boosted gacha นั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยไปที่ shop ทางด้านล่างนะครับแล้วก็กดที่ all creature ตรงนี้นะแล้วก็กดที่กาชาตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราทำการเลื่อนหานะครับตู้ที่มีชื่อว่า session gacha นะแล้วก็ boosted gacha นั่นเองนะครับก็จะอยู่ทางท้ายๆนิดหนึ่งหรือเปล่านี่ผมจำไม่ค่อยได้ฮะเลื่อนไปนี่นะครับก็จะมี boosted gacha นะให้เราสุ่มตู้นี้นะครับหรือว่าจะเป็น session gacha ก็ได้นะครับให้เราเนี่ยนะครับทำการสุ่มทั้ง 2 ตู้นี้ตู้ใดตู้หนึ่งก็ได้นั่นเองนะครับโดยมีเงื่อนไขก็คือให้เราเนี่ยนะครับทำการสุ่มทั้งหมด 5 ครั้งนั่นเองนะครับโดยเงื่อนไขนะครับในการสุ่มตู้ session gacha แล้วก็ boosted gacha เนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีเจ้าตัว session gacha token นะครับแล้วก็ boosted gacha token นั่นเองนะครับในการสุ่ม 1 ครั้งนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัว boosted gacha token นะครับแล้วก็ session gacha token อันนี้เนี่ยนะครับเราสามารถหาได้นะครับจากภายในเกมเลยนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับเอา creature ของเราไปลงเล่นไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะวิ่งรอบๆ map นะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการตามหาเจ้าตัวโทเค็นทั้ง2อย่างนี้ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับหาโทเค็นอันไหนได้ก่อนเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาสุ่มตู้แล้วก็สะสมแต้มในอีเวนต์ได้เลยนั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องสุ่มทีเดียว 5 ครั้งก็ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมานะครับภารกิจหรือว่าเงื่อนไขที่4นะครับให้เราทำการรีไซเคิลนะครับ 30 species into ticket in your inventory นั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าให้เพื่อนๆทำเงื่อนไขนี้ให้เสร็จก่อนนะก็คือเงื่อนไขแรกที่เราเนี่ยนะครับต้องมี 25% ของ species creature ทั้งหมดภายในเกมนั่นเองนะครับเพราะว่านะครับเราต้องมาย่อยนั่นเองนะครับ30 species นะครับให้เป็นตั๋วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหากเรามาทำการย่อยก่อนเนี่ยนะครับก่อนที่จะสะสมให้เสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยว quest แรกของเราเนี่ยมันจะไม่เสร็จสักทีนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้สะสมนะครับหรือว่าทำภารกิจแรกให้เสร็จซะก่อนแล้วค่อยนำมาย่อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเสร็จภารกิจทั้ง 2 ต่อเลยนั่นเองนะครับซึ่งวิธีในการย่อยหรือว่าวิธีการทำ recycle ของ creature ของเราเนี่ยนะครับสามารถทำได้โดยกดเข้าไปที่ inventory ตรงนี้นะครับแล้วกดไปที่ species นั่นเองนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะย่อยนะครับ creature ที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมจะแสดงตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยนะครับผมเป็น0/30ใช่ไหมวิธีการทำเนี่ยก็กดไปที่ inventory แบบที่ผมบอกนะแล้วยกตัวอย่างเช่นผมไม่ได้ใช้เจ้าชิอาโร่แล้วกันนะครับก็ทำการย่อยไปสัก1ตัวแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็กด sell ตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็กด confirm อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ลองย้อนกลับไปดูที่ตัวอีเวนต์นะนี่มันก็จะขึ้นมา1แล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆซึ่งเราเนี่ยนะครับต้องทำการย่อยทั้งหมด30ตัวนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันทำซ้ำได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองทดลองให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้มันเป็น1แต้มใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวย่อยเพิ่มไปอีก2ตัวแล้วกันนะครับ แล้วกลับไปดูกันนะครับ อ่ะขึ้นมาเป็น 3 แล้วหมายความว่าเราสามารถที่จะย่อยตัวซ้ำได้นั่นเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะสายพันธุ์เดียวนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วมีเยอะมากๆเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะนำไปย่อยนะครับเพื่อนๆให้เป็นตัว ticket ได้เลยนั่นเองนะครับก็ย่อยทั้งหมด 30 ตัวนั่นเองนะครับก็จะเสร็จเงื่อนไขที่ 4 ไปเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็เงื่อนไขที่5นะครับให้เราเนี่ยทำการ nest นะครับ100 player นั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยเล่นเป็น creature ตัวไหนก็ได้นะครับแต่มีข้อแม้ก็คือตัวที่เราเล่นเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องเป็น creature ตัวเมียด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็นำเข้าไปเล่นภายในเกมนะครับเพื่อนๆแล้วก็เล่นให้เจริญเติบโตนะครับถึง age 100 หรือว่า age 60 ก็ได้นะครับให้เป็นร่าง adult นั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการกดที่วงล้อนะครับแล้วก็กด place nest หรือว่ากดสร้างรังนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการยืนกกรังเอาไว้นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่รังเนี่ยเราสามารถที่จะเชิญผู้เล่นคนอื่นนะครับเข้ามาเป็นไข่หรือว่าเป็นลูกของเราได้นั่นเองนะครับซึ่งทุกๆครั้งที่เราทำการเชิญผู้เล่นคนอื่นไปเนี่ยนะครับแล้วมีการกดยอมรับเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเด้งขึ้นมา1แต้มนั่นเองนะครับหมายความว่าต้องมีผู้เล่นเนี่ยนะครับจำนวน100 คนนะครับหรือว่าต้องมีการกดยอมรับการเข้ามาเป็นไข่หรือว่าเป็นลูกของเราเนี่ยนะครับทั้งหมด 100 ครั้งนะครับเงื่อนไขนี้ก็จะเสร็จสิ้นไปเลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยนะครับแนะนำให้ หาเพื่อนมาทำเนี่ยนะครับจะง่ายที่สุดแล้วนะเงื่อนไขอันนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าถ้ามัวแต่ไปเชิญคนอื่นอยู่เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะยากนั่นเองนะครับดังนั้นมันอาจจะกินเวลานานไปสักนิดหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยหากมีคนช่วยนะครับหรือว่ามีเพื่อนมาช่วยเนี่ยนะครับก็จะง่ายมากๆเลยนะสำหรับเงื่อนไขนี้นั่นเองนะครับเงื่อนไขที่6นะครับให้เราทำการไฟล์นะครับ30 Explorer Token นั่นเองครับเงื่อนไขนี้เนี่ยนะครับก็จะต่อเนื่องนะครับหรือว่าเกี่ยวพันนะครับกับเงื่อนไขที่ 3 นั่นเองนะครับเงื่อนไขนี้ให้เราทำการไปตามหานะครับ Explorer Token นะครับหรือว่าเหรียญสุ่มตู้กาชานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Session กาชาหรือว่าจะเป็นเหรียญ Boosted กาชาเนี่ยนะครับให้เราเข้าไปหาแล้วก็ทำการเก็บออกมานั่นเองนะครับซึ่งทุกๆครั้งที่เราทำการเก็บนะครับเจ้าตัวเหรียญนั้นเนี่ยนะครับก็จะได้รับ1แต้มนั่นเองนะครับก็ให้เราทำการหาทั้งหมด 30 อัน 30 เหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็จะเสร็จเงื่อนไขที่ 6 เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆไม่ยากนะครับแต่ก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะแล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายนะครับเงื่อนไขที่ 7 นั่นเองนะครับให้เราเนี่ยทำการ complete นะครับ50 different creature mission task นั่นเองนะครับเงื่อนไขนี้เนี่ยนะครับให้เราทำการทำ mission หรือว่าทำภารกิจของ creature ตัวใดก็ได้นะครับทั้งหมด 50 ภารกิจโดยที่ไม่ซ้ำกันนั่นเองนะครับซึ่งภารกิจของ creature เนี่ยนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้นะโดยการกดไปที่ event เหมือนเดิมนะแล้วก็กดไปที่ creature โหมดสุดท้ายเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีหน้าตาของ creature เนี่ยมากมายเลยนะที่ให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำได้นะโดยเราเนี่ยนะครับต้องทำภารกิจทั้งหมด 50 ภารกิจนะครับโดยที่ไม่เป็นภารกิจซ้ำกันนั่นเองนะครับก็แนะนำนะครับให้ทำเนี่ยนะครับเรียงไปได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ไล่ทำไปทีละภารกิจภารกิจนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าตัวนี้ทำจนครบแล้วเนี่ยก็ให้เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆจนครบ 50 ภารกิจนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยก็จะเสร็จสิ้นไปเลยนะครับเพื่อนๆในสำหรับเงื่อนไขที่ 7 นั่นเองนะครับก็จะใช้เวลานานเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็จะใช้ความพยายามสักนิดหนึ่งนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่เป็นสายเปย์นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกด unlock ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะใช้เจ้าตัว auto complete mission นะครับซึ่งเจ้าตัว auto complete mission token อันนี้เนี่ยนะครับก็จะใช้ Robux ในการซื้อนั่นเองนะครับซึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ราคาชิ้นละ 50 Robux นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าประหยัดหน่อยเนี่ยก็ให้กดไปที่ unlock ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะใช้auto complete mission แบบfull เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้าตัวเหรียญอันนี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 150 เหรียญนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งทำภารกิจเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาแบบประหยัดที่สุดแล้วก็ถูกที่สุดเลยเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปสั่งซื้อนะเจ้า Taiyuelong เนี่ยนะครับในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับทางเราเนี่ยมีเจ้า Taiyuelong เนี่ยนะครับจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับราคาเนี่ยถูกกว่าเติมเอง หรือว่าถูกกว่าไปซื้อเจ้าตัวโทเค็นเนี่ยนะครับเยอะเลยนะครับเพื่อนๆก็หากเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถที่จะไปสั่งซื้อในเพจได้เลยนั่นเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งทำภารกิจ หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเติม Robux แบบแพงๆเลยนั่นเองนะครับสามารถที่จะไปสั่งซื้อตัวละครได้แบบถาวรแบบทันทีเลยนั่นเองนะครับยังไงหากสนใจเนี่ยนะครับสามารถทักแชทเข้าไปในเพจได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับ 7 เงื่อนไขนะครับหรือว่า 7 ภารกิจของเจ้า Taiyuelong นั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ทำจนครบ 7 เงื่อนไขแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับสปีชีส์ของเจ้า Taiyuelong มาเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะไปสั่งทำกันได้เลยนั่นเองนะครับหากคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ